สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะไม่ได้ทำอะไรให้กินเนาะกลับทำงานแล้วพี่น้องจ๋าเป็นยังไงกันบ้างนะคะวันนี้ก็รื้อน้ำยาขนมจีนที่ทำใส่ตู้แข็งไว้เนาะ มาเติมลูกชิ้นปลานะคะพี่น้องจ๋าดูนี่ โห นะ ดูลูกชิ้นปลา ขนมจีน ผักสลัดหลังบ้านสะระแหน่โหระพานะคะ นี่เก็บสดๆเลย พริกหยวกหวาน ไอ้ไปรื้อตู้เขาเรียกว่ากล่องของเก็บนะอันนี้ปลาเกลือนะปลาเกลือที่มาจากเมืองไทย2 ปีที่แล้วที่แม่ตกเองทำเองนะคะ มาพี่น้องจ๋าขนมจีน ครึ่งกิโลอิ่มบ่ มาลุยนำกันเลยพี่น้องจ๋ามาราดเลยนะคะมาราดเลยค่ะ เอาแบบสะใจเลยนะคะ น้ำยาป่าที่ทำไว้หม้อใหญ่ ยามเราหิวเราก็จะมาจัดการแบบนี้เลยพี่น้องจ๋า ราดให้ถึงใจ เอาแซ่บๆเลยนะคะ อ่ะ มีตีนอยู่ตีนหนึ่ง <laughs> มาค่ะพี่น้องจ๋าเริ่มกันได้แล้วเนาะ อุ้ยเบิ่งเด้อ กินทีนะคะ แซ่บๆมาลุยกันเลย ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆทำเองนะคะ โหระพา ผักหลังบ้าน สลัดฝรั่ง แซ่บหนัวคือเก้าด้วยพี่น้อง เพราะยายจ๋าทำจี๊ดนะคะ รสชาติไม่ <coughs> โอ้ยเกือบสำลัก <laughs> รสชาติไม่ต้องห่วง เพราะว่าใช้พริกขี้หนูน้อย เม็ดเล็กๆทำ2 ปี <laughs> ปีหน้าสิได้กลับไปเบอร์น้อถุงสุดท้ายเบิร์ดเราเด้อแม่เอ๋ย <laughs> ปลานวลจันทร์นะคะ ยายไปตกเบ็ดทำไว้รอลูกสาว บอกปีที่แล้วแกก็ทำ เราไม่ได้กลับไปว่างั้นเอามาทอดใส่บาตรแล้วว่างั้น <laughs> ปีหน้าเอาใหม่ กรอบๆยายแกนั่งทำปีนั้นที่ไปเห็นเนาะงานเยอะนะคะเอาก้างออก บ่นไม่อยากให้แกไปเหนื่อยนะ แต่พอมากินแล้วก็แซ่บด้วยพี่น้อง <laughs> แม่แกบอกว่า ก็อยากให้ลูกสาวได้กินว่างั้น น้ำเจิงเจิง เจิงหนองน้ำยาจังซีแซบ มาเด้อมาเด้อ สะระแหน่ ผักสวน หลังบ้านเฮา เนาะ ช่วงนี้ขออนุญาตนะคะ ช่วงนี้ยายจ๋ากลับไปทำงานแล้วเด้อ บางทีก็บ่มีคลิปวิดีโอเมื่อยมาอันหยังก็กินเด้อพี่น้อง นั่งกินหลังบ้านนี่ดียังอะ ได้ฟังเสียงนกไปนำ น้ำยาขนมจีนเวลาเคี่ยวทีเนาะ เอาเคี่ยวไว้เยอะๆ แล้วก็อย่างเงี้ยสะดวกเราก็มาอุ่นนะคะ จะมาเพิ่มลูกชิ้นหรือเพิ่มตีนไก่เนาะ เข้าทาด้วยโหระพาสดๆ กินแล้วขึ้นฮอตแม่เด้อ ฝีมือแม่น้ำแรงแม่ได้นี่ <laughs> ปลานวลจันทร์ กรอบสนั่นโลก <laughs> จากไทยถึง จากเบลเยียมถึงเมืองไทยเลยพี่น้องจ๋า สุดน้ำโกโก้กินแล้วมีแห้ง ว่าอีเฮ็ดถั่วงอกยังบ่ได้เฮ็ดจ้ะ เผ็ด แต่ก็บ่ถึงกับอะ เผ็ดหูซี่แต่ก็เผ็ดเด้อพี่น้อง พอหอมมาเพิ่ม ลูกซิง เพิ่ม ผัก มันก็อ่อนลงเนาะ แต่เรื่องปลาร้านี่บ่อย กินกรุบไปเลย <laughs> ขนมจีนปลาเกลือทอดแซ่บ บ่เค็มหลายมีรสชาติกำลังดีแม่เฮ็ดแซ่บ20 ปีก่อนนะคะ มาแรกๆ YouTube ก็ยังไม่มีเนาะตอนนั้น เวลาทำอาหาร ก่อนก็เวลาโทรหาแม่เนาะแต่ก่อนก็ไม่ได้เห็นหน้านะคะ ถามก่อนทำอะไรใส่อะไร <laughs> ยายจ๋าเป็นคนเข้าครัวเด้อแต่ว่าบ่แซ่บแต่ยังอยู่บ้านเฮายังหมกแกงปลาแกงหยังแม่เพิ่นก็เฮ็ดเองเนาะเฮาก็หุงข้าวหุงปลาเตรียมเครื่องไว้ให้ เพิ่นก็มาปรุงเอง พอใหญ่มาได้ผัวไปอยู่ในเมืองว้ายอาหารถุงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยิ่งบ่เป็นไปใหญ่ <laughs> ตีนเหลืออยู่ตีนนึง มาอยู่เมืองนอกก็ไปมาเรียนรู้ใหม่ข้าวของบ่มีคือบ้านเฮา ก็หาดัดแปลงเอาเนาะ แต่เรื่องว่าสิอดสิยากมันบ่อดบ่ยากหรอก หากินคือเก่า เพียงแค่ว่า ของกินมันบ่ได้คือยังบ้านเฮาอะนะ แซ่บครับพี่น้องจ๋า กินผักให้เป็นยา <laughs> กินผักหลายๆเขาว่าสิผอม เบิ่งสร้างเบิ่งหมูหันเด้อ <laughs> สร้างว่าเว้าผิดจะว่า กรอบคักบ่ ดีใจเปิดกล้องไปเจอปลาไว้นะ เหลืออยู่ถุงนึงสุดท้ายแล้วเด้อ ปลาข้ามปี วันนี้คุยกับแม่เด้อ ว่าเป็นกำลังใจให้แม่ได้นางว่าท่าน ถามว่าอันอย่างกำลังใจ ดารา คนงามยายจ๋า มื้ออื่นสิไปฉีดวัคซีนพะนะ เพิ่นย้าน <laughs> ก็เลยบอกว่า อย่าคิดหลาย พักผ่อนเต็มที่ นอนให้อิ่ม ร่างกายแข็งแรงบ่เป็นหยังดอกว่า เมียผู้ใหญ่หน้าเพิ่นมาตาม หลายรอบแล้วยังบ่ไปเฮียผัดวันประกันพรุ่งมาซะเนาะ รอบนี้ต้องไปแล้วล่ะว่าคนอื่นเขาซีดเบิดหมู่บ้านแล้วผู้เฒ่า ไปก็ไปว่า แล้วบ่ไปซีดอีเป็นแกะดำอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่า <laughs> ผู้อื่นอีบ่ครบ เฮายายบ่ได้ซีดผู้เดียวคนอื่นเขาไปซีดเบิดว่างั้นสองพี่น้องก็เลยต้องไปเด้อมื้ออื่นนี่ สาระแหน่ก็งามจ้างหลังบ้านกินบ่ทันเลยพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ไปหาไผก็ขออภัยเด้อ เดี๋ยวจะกลับเฮ็ดงานละ เนาะ อาทิตย์นี้5 มื้อ เฮ็ดมื้ออื่นนี่ก็ถึงวันอาทิตย์แล้วนะ ทำให้สนุกทำ YouTube นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋า ทั้งสองช่อง ช่องนี้ก็เฮ็ดกินพอปานนั้นน่ะบ้านๆบรรยากาศคิดฮอดบ้านเฮา ขาดบ่ได้อาหารบ้านเฮาแซ่บกว่า ชาติใดพี่น้องจ๋า กินฝรั่ง บ่มีแฮงเฮ็ดงานแล้วเนาะ มื้อนี้มีแสงแดดหน่อยนึงแต่เย็นเด้อออกมานั่งกินทางหลังบ้าน มีแฮง รักเธอจริงๆปลาร้าจ๋า <laughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องบ่ว่าอยู่ทางใดเนาะทั่วโลกเนาะคนไทยเฮา เนาะอย่าเจ็บอย่าไข้ สมุนไพรในครัวเฮานี่นะ เป็นสมุนไพรต้านโควิด กินอาหารให้เป็นยา เบิดคักบ่ จุกเบิดมือเลยเด้อมื้อเนี่ย <laughs> นานๆมานั่งกินนำกัน ได้เว้าได้คุย นั่งนำกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ว้าย แซ่บคัก เหลืออยู่3ตัวอีไว้ไปกิน เฮ็ดงานมื้ออื่น <laughs> โอเคเนาะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณที่ดูและเป็นกำลังใจยายจ๋าเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บคัก แซ่บคัก